เทกุปลื้มใจแข้งบีจีทำผลงานตามเป้าคัมแบ็กสู่การลุ้นแชมป์ลีก มาโกโตะ เทกุระโมริ กุนซือใหญ่บีจี ปทุมยูไนเต็ด พอใจผลงานลูกทีมที่คว้า 3 คะแนนเหนือเมืองทองยูไนเต็ดทำให้โอกาสในการลุ้นแชมป์ของทีมเปิดกว้างต่อไป หลังจากที่พลพรรคเดอะแรบบิดบีจี ปทุมยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ดไป 3-0 ในศึกฟุตบอลไทยลีก 1 ประจำฤดูกาล 2022-2023 นัดที่ 7 ที่สนาม BG สเตเดียม เมื่อวันเสาร์ที่ 1 ตุลาคม 2565 ทำให้อดีตแชมป์ไทยลีก 2019 มีเพิ่มเป็น 11 คะแนนจาก 6 นัด และยืดสถิติไม่แพ้ใคร 5 เกมติดต่อกันอีกด้วย ล่าสุด มาโกโตะ เทกุระโมริ เฮดโค้ชใหญ่ของทีม ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนี้ว่า ค่อนข้างโล่งใจพอสมควรที่เราเก็บ 3 แต้มได้ในเกมนี้ เพราะเดือนตุลาคมนี้เรามีโปรแกรมแข่งค่อนข้างถี่เราต้องพยายามกลับมาอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ของเราได้แล้ว เกมนี้ถือเป็นชัยชนะนัดแรกของเราในเดือนนี้ด้วย เมืองทองในฤดูกาลนี้เริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีเหมือนกับเรา ต่างฝ่ายต่างทำแต้มหล่นหายไปพอสมควร ทั้งสองทีมเล่นเกมรุกเหมือนกัน เรากำชับนักเตะว่าให้เล่นเกมรับให้แน่น แล้วเกมรุกจะตามมา ทั้งสองทีมต่างทำเกมรุกใส่กันตลอดเวลา แล้วเราก็ทำได้ดีที่ไม่เสียประตูในเกมนี้ส่วนอาการบาดเจ็บของอิรฟาน ฟันดี ตอนนี้เรายังไม่ทราบรายละเอียดที่ชัดเจน แต่เราได้ถามเจ้าตัว เขาบอกยังไม่ได้รู้สึกบาดเจ็บหนักอะไร แน่นอนเกมนี้ผู้เล่นของเราทั้ง 11 คนแรกทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีครับ รวมถึงผู้เล่นที่เปลี่ยนลงไป ก็ทำหน้าที่ได้ดีเช่นกัน ซึ่งเป็นผลงานที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่ง สำหรับโปรแกรมต่อไปของ BG ปทุมยูไนเต็ดมีคิวยกพลบุกไปเยือนหนองบัวพิชยา FC ในวันเสาร์ที่ 8 ตุลาคม ที่สนามพิชยาสเตเดียม เวลา 19 นาฬิกา